นะครับมาดูเหรียญกัน นะครับ เหรียญ10 บาท นะครับ เหรียญ10 บาท เหรียญนิกเกิล ผสม ทองเหลืองอยู่ตรงกลางนะครับแต่เป็นทองแดง เหรียญเป็นลายๆยังไงไม่รู้นะครับ ผมเห็น เหรียญ แปลกๆก็เลยมาถ่ายทำให้ดู เหรียญแปลกนะครับ แต่นิกเกิลนี่ธรรมดานะครับนี่ นิกเกิลธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้ทำไมเป็น ในหลวงไม่เห็นนะครับมีทองเหลืองมีทองแดงเต็มหมดเลยนะครับ นะครับผมจะ ลื่นใหญ่ๆให้ดู โฟกัสใหญ่ๆให้ดูนะครับ รัชกาลที่9นะครับพ่อหลวงรัชกาลที่9ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ตัวนี้รัชกาลที่9นะครับ ตัวนี้เป็นนิกเกิลธรรมดานะครับ ไม่ลอกนะครับไม่ออกนะครับ แต่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังในทองเหลือง ไปครึ่งหนึ่งทองเหลืองทองแดงนะครับ ตรงนิกเกิลนี่ก็ มีทองแดงมาติดนะครับมีทองแดงมาติด แต่ตัวนี้เป็น ดูเองเลยนะครับ ปี49นะครับ2549นะครับ เป็นนิกเกิลเป็นทองแดง นะครับแต่ลอกออกให้ดูนะครับเป็นจุดออกให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับ เห็นเหรียญมันแปลกนะครับผมเรียกเหรียญแปลกๆนะครับ เหรียญนี้เหรียญแปลกนะครับดู ครับ น่าจะ เป็นทองแดงเป็นทองแดงด้วยนะครับนี่รัฐบาลไทย ปี2549 10 บาทนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นเหมือนกับเหล็กนะครับตัวนี้เป็นกระเหล็ก ไม่ใช่สนิมนะครับเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรติด ไม่ได้แคะดู นะครับ เก่ามากเลยนะครับ ดู นะครับ ข้างในก็จุยไปหมดเลยนะครับ เหรียญแปลกๆนะครับ มีทองแดงผสมด้วยนะครับ ทั้งนี้ไม่ใช่สีเป็นทองแดงนะครับทองแดงกับนิกเกิลมาติดกันนะครับ ทองแดงกับนิกเกิลมาติดไอ้ตัวนี้ทองเหลืองก็มีโผล่ขึ้นมานะครับ โผล่ขึ้นมาตัวนี้มีแต่ทองแดงนะครับมีทองเหลืองทองแดง ดูก่อนชมก่อนนะครับ เหรียญนี้คงจะหายากนะครับเหรียญแปลกนะครับคงจะหายากนะครับ ร้านเหรียญก็คงจะไม่เป็นนะครับ ร้านเหรียญคงจะไม่เป็นนะครับ แปลกจริงๆนะครับ ร้านเหรียญคงจะไม่เป็นนะครับ นิกเกิลก็นิกเกิลไม่ออกนะครับไม่ นี่ทองเหลืองกับทองแดงนะครับ ปี49นะครับ10 บาท นะครับ ผมเลยถ่ายทำให้ดู เพราะว่าเหรียญแปลกๆเงินแปลกๆก็ต้องถ่ายให้ดูนะครับ พอดีว่าจะไป ซื้อของก็ไม่นี่นะครับ เก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ดู เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับ ข้างในเป็น ไม่ใช่ทองเหลืองนะครับด้านนี้ทองเหลืองออกหมด สงสัยปั๊มมาจะเป็นอย่างนี้ในกองกระสาบนะครับ ปั๊มมาจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ ปั๊มมาคงจะเป็นอย่างนี้ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เหรียญแปลกๆนะครับเหรียญ10 บาท ครับขอบคุณครับ